ี่น้องทางบางลาวฝั่งไทยทางต่างประเทศเมื่อนี้มีกรมปปปพกับน้องทงอีกแล้วน้องเพรียพียน้องเมื่อนี้นทางน้องทงกับชิมาตักน้ำพุททานน้องเพรียพียน้องเนาะกับชิมาพดทธทาน .swing แรงๆน้องเพรียพียน้องเมื่อเช้านี่ก็เห็ดอ่าถังอันนั้นน้องเพรียงเพียน้องอันตีนถังน้ำของไม่เท่าเพรียพียน้องเลยตอนนี้ก็อ่าขวดกับขวดทางกนมันได้ประมาณสามช่อพน้องเพรียพียน้องเนาะ ก็ชีพาพ่อแม่พี่น้องไปหับส o o กันเลยเนาะพี่พี่น้องอันนี้ก็ใกล้ชิมัยเบิดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ทั้งนงทงก็ชิมาวดน้ำให้มันเปียกบอกให้มันรู้เนาะแบบทางอ่าปลาอนาลูกของแม่เท่าพันเบิ่งให้เนาะพี่พี่น้องเนาะถ้าว่าเป็นเงินออกมาทั้งนงทงก็ต้องได้แบ่งให้เพิ่นเนาะพี่พี่น้องเนาะเพราะม่นว่าทางนงทงบ่ได้แบ่งเนาะพี่พี่น้องเนาะอันนี้ก็บ่ได้จ้างเนาะพี่พี่น้องแบบหาเนาะพี่พี่น้องเนาะ ให้เพื่อนบึงให้เนาะทางนุ่งทงกปะป้าเฮื่อนจะพูนมาได้เนาะเพื่อนพี่น้องเพราะว่าน้องๆเพื่อ่าบ่ชคอยเบึงแบบเปิดไพ่ไปทางป้าไว้เนาะเพื่อนพี่น้องทางนุ่งทงอ่าบอกบึงเถ้อเขาบัดลืมไปซะเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะทางนุ่งทงก็เลยแบบมาซาเนี่ยจักหน่อยเนาะมาต่อทานกันได้เพราะว่าต้องเช็คบึงทุกอย่างเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะเดืองดอกไพ่ไปทางบึอเถ้อน้องเพิ่นเปิดไใบมืดมือเนาะ ขาไฟก็อยากแฟงแพงในนกไฟเป็นองเนาะท่านมุทุนก็เลยอ่าต้องเสกเบ่งดอกไพ่ที่น้องพิ่นเปิดไว้บางทีก็ลืมเปิดไว้มืดมนื้กระยานมันแบบขาไพ่แพงขึง้นนกไฟเป็น้องโดยอ่าโอเคนกไฟเปนน็น้องท่านมทุนก็เสกอ่าสิเข่าไปเบ่งทั้งอ่าตอนที่อันนี้ควันออก ว่าได้ประมาณได้ประมาณใดเนาะเพื่เพื่นน้องเนาะโดยโอเคเ no, นาะเพื่เพื่นน้องกลับไปกันเลยเนาะทางนุทงกับชิพา้าเ,เพื่อนเพื่นน้องไปหล่อแล้วกันชิไปหาตักน้ำเนาะเพื่เพื่นน้องโอเคเนาะเพื่เพื่นน้องเนาะตอนนี้กับทางนุทงกับอ่าอยู่ที่ต่าถานเป็นที่เรียบร้อยเนาะเพื่เพื่นน้อง <hanger? S 1> นี่ทางต่าถานนุทงเนาะอันนี้กับทางปลายหน้าเป็นควัดทางก้นให้เนาะเพื่เพื่นน้องทางนุทงกับอ่าซอย เห็ดอ่างเห็ดตีนอ่างเนาะเคยไปน้องเนาะทางบ้านหน้าเพิ่นก็ะควอดได้ประมาณสามสอบโอ้ตามเพื่นบอคอยชูกล้องบัาได้ทางมึงคงก็ชีบบอเขาไปแบบสบายดีจังได้เนาะไปไปน้องกะบิ่งอยู่ไกลเอาตอนนี้ก็บอหัวชีได้จากสอบเนาะทานน้องทงนี่ลงทึนไปกะไลายเนาะเคยไปน้องบอหัวชีได้จากสอบโอ้นี่ ทาน้งงเอาบัวเอาอยัางมาเรียบร้อยเนาะทางพักอยู่ในเฮื่อกนอกะบ่คอยงามเนาะคอยพี่น้องทางนองทงก็เลยอโคดเอาแต่ทางกกมะเขือหมักแตงหมักถั่วเนาะพี่น้องเนาะโดยเดี๋ยวทางน้องทงจะพาพี่น้องไปหละอบึงทางตีนอ่างคงไม่เถาเลยเนาะพี่น้องโดยน่าจะแห้งแล้วเนาะไก่ก็ขึ้นได้แล้วนี่มือ,อยังคอยเอา อันนี้ขึ้นนาถางแห้งแล้วพีพ่น้องเอ้แต่ว่ารูปยังอยากเป็นอ่าหอยอยู่เนาะแห้งมาแล้วเนาะพี่น้องก็คือสินเนน,นนนาเนาะบัดนี้ตอนนับบัดยังบ่ไดเห็ดรูปนาะไหช้างมันงามบันไดเนาะพี่น้องก็เลยมันแตกเนาไพี่ช้งเนาะเพราะว่าน้ำก็ดันลงมันก็นักเนาะพี่น้องโดย นี่ทางจุดอันนี้พ่อผมขอไปน้องเลยจุดที่อ่าสี็ดห้องน้ำให้ไม่เท่านี่จุดนี้เลยจุดที่เท,ทปูนอยู่เนาะไปี่น้นองเห็ดห้องน้อยๆเนาะเห็ดห้องโมใหญ่โอเคเดี๋ยวทางนกทงกัสเอ่าเอาขู่ไปทักน้ำเลยพ่พี่น้องเลยนกทงสชิบหามเนาะสิฮิวเนาะไปี่น้องสไปอ,อ่า อยู่อ่กับอ่าบัวพาร์มดอกไรเพื่น้องเนาะขู่แดงกับบัวขู่ข,ของแม่เท่าเนาะเพี่น้องดูอ่าบัวแมนไก่แม่เท่าบ่ต,ต,ตัวนี้โอ้โหมีแต่โตงามๆอลยนี่ น่าจะแม่นเนาะไก่แม่เท่าโอ้อ่าทางหมูปะบนพันหมูปะบนกับอ่าโอ้ลูกพันกับดุ้ดอยู่ในกองเพ่ิงคนนู้นคอยพี่น้องแม่พันกับน,นาจะหิวแล้วเนาะอุดอุด,อ,ดอุดมาพี่โอ้โหแ่งแม่เท่ากับกำลังหิวน้ำหิวน้ำผูน้อยนอยเนาะ ทำนคนเคี้ยวได้นอ้นนองพี่นน้องเย ลงนีเลยบาทลงตักน้ำเห็ดเป็นคันได้อย่างดีเนะาะโอ้โหเห็ดเป็นคันได้นี่ว้าพลาดเตอร์ลาดเตอรเลยพี่น้องไอ้อันนี้ก็ยังมีขี้หินอยู่เนาะขี้หินอ่าอยู่ตามหล่องอ่าขุดไว้นี่เต็มหล่องนี่ก็ดีพลาดเลย โอเคเนาะทางน้องทงกับชได้ตักน้ำเนาะมันบ่มีมองตั้งกล้องเลยพ่อพี่น้องเอ้ยกับชได้อ่าหิวไปแบบบ่ได้เปิดกล้องไอ้พ่พี่น้องได้ัชมตอนที่น้องทุ่งหิวน,น้ำเนาะพ่อพี่น้องกับชิไปเปิดตอนที่น้องทงุ่งอ่าหอดนนผุ่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะโดยการน่าจะได้หลายรอบอยู่เนะาะพ่อพี่น้องเผื่อโคตรเผื่อยังเผื่อตักน้ำใส่ทางไว้อีกเนาะเอาไว้กลางคืนพ่อพี่น้องเอ้ย ตอนนอี้อยู่ประมาณอ่าสี่หรือห้าโมงแล้วเนาะประมาณนี้นเนาะเพื่นพื่น้องช่วงนี้แบบว่าแจ้งแจ้งบาไว้บันไดเนาะหกโมงยังมือดอยู่เดี๋ยวนี้นเนาะเพื่นพื่น้องเนาะแต่ก่อนนี้อ่าห้าโมงนี้ถือว่าเริ่มแจ้งแล้วแต่ตอนนี้อ่าหกโมงยังพอแบบอ่ามืดชลูสลาเนาะช่วงนี้ คำกานีกะทางนมืองทงก็บ,บ่ค่อยสังเกตปานได้นะาะงพื่อนเป็นน้องเนาะคำไม้หรือคำท่าโอเคเพื่อนเน้องทางนมืองทงกะทิอ่า ยุดไว้ก่อนเนาะพี่พี่น้องโอเคเนาะพี่พี่น้องตอนนี้ทางโฮงก็เอามาหอดตาทานเป็นที่เรียบร้อยเนาะบัวกับฮดขู่อยู่ในขู่กระชีถอกไว้์ฮดในบัวกระชีถอกไว้ในขู่เนาะพี่พี่น้องเนาะขู่นี่ถอกไปอยู่ในถังโอเคนะโอเคเนาะพี่พี่น้องที่ เอาคูแดงมีทอกไว้ในถะังเื่นะ้อนะ Chịu biết tắt áo yếm nó nữa, phải với nông nó thằng nông cái gì à thằng con đi lại cả mình thứ con nhạc nó phải với nông nó thì uh, hiểu nam nam và chị thứ con nó nông phải với nông thằng thôn cái áo song nhiều nó có áo khụ là cả mưa cái nhiều cái nhiều cả cong nữa, một cái một nó chỉ... phải cái một nó một cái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  một này nó cái một cái một cái cái một cái cái một ตอนที่น้องทองฮดพี่พน้ององน้องทองกะสีรีพีลเนาะพี่น้องตัวนี้ใกล้คำแล้วโอเคมาแล้วเหมือนเดิม โอเคตอนนี้ก็อดทานสองบัวพอเนาะเพื่นพื่น้องเนาะเอาพอดีแบบซุ่มๆเนื้อบัวก็ถือว่าแบบน้ำมันซุ่มอยู่แล้วเนาะเพื่นพื่น้องเนาะเพราะว่ามันมีไอควันอันนี้ออกมามันก็อายแล้วมันก็แบบเป็นปีกแขกเนาะไอควันนี่แบบมันอยากปีกแขกมันเลยซุ่มไว้ทางน้งทงก็จะมีแต่ตักน้ำส่อันนี้ไว้แล้วก็ เอาคู่ดแดงมันตกักใส่ถังน้ำไว้แล้วก็ถือว่าจบเนาะพี่น้องโดยจะไปต่อยกอ่อนถอพยพี่น้อง,อนนงกเ,กอเลย่าโอเคคถอยพี่น้องตอนนี้ทั้งทุ่งก็ตักจนมา้หอบไดเลยพี่น้องเลยเดี๋ยวทางนุงทองก็สิพักก่อนเนาะค็อกพ,พี่น้องเนาะเอาต่อ อยู่มาไกลก็เลยเมื่อยเนี่นยักหน่อยเนะาะโด้วยวาทางไก่ก็เริ่มคุมมาแล้วเนาะคำมืดมาเพิ่อนกระชีเขา่าคอ,อกแล้วตากจนเมื่อยเลยจนชีวิตเลยจนเป็นวินเลยเนะาะอาอยู่ไกลเนาะกั้นใจ ไก่จีเต็มแล้วพ่อในพะ่ออะไรฮดเนีเอาฮดเรียบร้อยเลยมีแต่ตากจีทางดำนั่นแหละตอนนี้ยังเมื่อยอยู่น่าจะพอ่อละมั้งเนาะฮดอ่าช่วงกลางคืนกับมันกับชุ่มมืดคืนเนาะไพี่นนะ้องเนาะแดดกระบ,บอกมีแต่อ่าฮดฮดแบบให้มันซุ่มๆจักเล็กจักหน่อยเนาะพอพอห้แบบอ่ามันหลวโลลงไปนะ้นอง โดยตอนนี้ก็ควาดทานกาัได้ซ้ำสอบเนาะโอ้ยตัวมันโบใหม่เนาะเป็นสนทานชนอยังนี่เนาะลายบวชัวมันชีไ้ได้เท่าไรเนาะทานกันเลยเพราะว่ามันโบใหม่แบบนี้เนาะแบบนี้แหละโบใหม่อโอ้ยถูกเอาแบบควอนทานมุนอีิงจังเนาะเป็นทานมุนนะเพราะได้อยู่ ตอนนี้ทางไม่เท่าป็นเหตุยังอยู่เนาะเดี๋ยวเขาไปหาทางไม่เท่ากันเนาะพอดีอ่าถักก่อนไปน้ำเลยอีกมืออื่นนี่ก็ทางไ้จะมั่มเหมือนกันเชียเอาทั้งขึ้นแล้วเนาะพี่น้นองดย มัน,ยน,อ,นอยู่ไซน,น์นปเปน,น,นะาะเพื่อนครัวก็อยู่แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะถ้าว่าย่าเพื่อนครัว่วอีกจักหน่อยนี่คือที่อ่าไปสบ,บายเนะาะเพราะว่าทางอ่าอันนี้ก็เที่ยวไปนี่แต่ว่าน้ำอ่างอยู่นี่ก็บโบเป็นยังเนาะงอยอ่าขี้หินีปจังไปเนาะเลยเดี๋ยวบโบโควาไม่ทำยังได้เนาะ สบายดีแม่าาสบยดีเห็ดยังกินนะหอมผักขมยังกินเข่ากันไหมหอมผักขมใส่ใส่ัช่ายใส่ชิ้นแห้งหอมผักขมใส่ชิ้นแห้งอันนี้แม่ยังอันนี่หนังปลาปลาหมกหมกปลาบม่รู้ป็นอปลาเค็มปลาเค็มเนี่ยอะเด้ anh em bị chăng thì ở trong mỏ này ôm tôn bà này nó mình sẽ à nam nón còn lẽ nó bởi vì có bớt nào nam này là thằng bớt đây à cò àng mai để ảm nam thằng con mèo tháo cái đây, ăn <laughs> à

ปกติเอาเขา่ามากินอยู่หลางแบบนี้หรือว่ากินอยู่ข้างบนส่วนหลายนี่กินอยู่ทั้งเฮือนเนาะมันนั่น,นนี่สบายนจิดหน่อยเนาะทั้งทั้งเฮือนเหมือนมันแบบมืดๆนังหน่อยาะวมันอัดเบิเบิดเลยมีแต่ทางเขานี่ ถ้าว่าไม่เท่าจะเปิดอันนี้ออกก็เปิดได้นี่มันมี่่งเปิดอยู่เปิดได้เปิดแล้วก็แบบมาอากาศถ่ายเทออกจังหายใจสะดวกอันนี้ผันอัพบัดเลยโค้มกกน,นีส่สิบมมีภาษาหาไก,ก่ตอดกินแล้วนะ กูไม่กินเข้าได้หลายคืนนะแต่กูมีเยอะเอ๋อเป็นยังคือบุญยากบุญยากมันคำนะบุญยากแล้วมันคำนะเหมือนห่วงเนยหายกินขนมแบบอ่อนๆไปสั่งเอาไว้กินแบบยามหิวน้าเปน็นอะไรละอดเขาย้อนแบบมันยากแบบเคี่ยวไอ้สังเนี้ยเนาะเคี่ยวยากไอ้จั่งหน่อย เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อนโอเคนะทางทางทางนุ่งทงก็จะได้จบคลิปแล้วเนาะไปพี่น้องเนาะการขอบุญขอบคุณเนาะทางเมียไอซี่เพื่อสุขุมสุขคนเนาะที่บึงคลิปของนุ่งทงตั้งแต่ต้นจนจบที่บทความโฆษณาเนาะทางนุ่งทงก็จะได้อ่าตักน้าอีกจักเล็กจักหน่อยก็สีเมื่อแล้วพี่เพื่อน้องเราะว่าตอนนี้การคำรลายแล้วเนาะไปพี่น้องเนาะเมื่อคำกุนี์กับ่านเนาะไปพี่น้องเนาะ จักย่านผีจักย่านคนะคเนาะคอยเป็นน้องตอนนี้ก็ได้ย,ออย่านวัดสองยางเลยทางหนองทงอ่โอเค,นะคเนาะคอยเป็นน้องเนาะกะ่ขอบขอคุณขอบคุณเนาะทางมีเอฟซเบิร์ดสุขสุขวัเนาะที่บึงคลิปท,ท,ทางหนองทงตั้งแต่จนจนจบที่บทความโฆษณาทางหนองทงก็ขอขอภัยคนมีเอ่อาเดินทางไปใช้มาใช้ขอขอให้ปลอดภยนะัยเนาะโอเคทางหนองก็เสร็จได้จบแล้วนะเนาะคอยเป็นน้องเนาะทางหนองทงก่ โอ้ยครับ่คอยเก่งบนได้เนาะไปพี่นน้องสบายดีเนาะไปพี่น้อง